อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ เซียนพระครับ โดยผมอุ้มรามินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะ วันนี้ผมก็มี อยู่ที่วัดบางคลานนะครับ ที่ ในคลิปต่อเนื่องเลยนะครับ ก็มา stream สดในช่อง ยำโรมิทีวีทาง YouTube นะครับ ก็อันนี้จะมาส่อง นี่นะครับ เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ ก็ความเชื่อเนี่ยของคนพุทธเนี่ยนะครับก็ความเชื่อที่ผมรู้คร่าวๆมานะครับ ก็เป็นพญาเต่าเรือนก็เป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดตำนานพญาเต่าเรือนกันนะครับเป็นยังไงอะไรยังไง ขอบคุณมากครับเพื่อน ผมสโมกวีด เต่าเรือน ก็ได้ ข้อมูลจากพระเครื่อง 555.com นะครับ ตามประวัติของพญาเต่าเรือนนะครับ เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์พญาเต่าเรือนนะครับ พญาเต่าเรือนหมายถึงขนาดใหญ่โตเท่าบ้านเรือน อาศัยอยู่บนเกาะ ร้างกลางมหาสมุทร ในครั้งนั้นมีเรือสำเภาใหญ่นะครับของพ่อค้าวานิชได้อับปางลงกลางมหาสมุทร ผู้คนพากันหนีตายขึ้นไปอาศัยอยู่บนเกาะร้างแห่งนั้นนะครับ ต่อมาเกิดความหิวโหยไม่มีอาหารนะครับ ถึงขนาดคลั่งต้องฆ่าฟันกันเองนะครับ เพื่อเอาเนื้อมาบริโภค เป็น อาหารนะครับ พระโพธิสัตว์พญาเต่าเรือนเห็นเหตุการณ์โดยตลอดนะครับ ด้วยความสงสารจึงได้บำเพ็ญ ทาน บารมีและเมตตาบารมีถึงขั้นสูงสุดนะครับ คือช่วยเหลือมนุษย์ให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปโดยไม่ต้องฆ่าฟันกันเองนะครับ พระโพธิสัตว์เต่าเรือนเนี่ยก็ คลานขึ้นไปบนเนินเขานะครับแล้วก็กั้นใจ กลิ้งทิ้งตัวลงมานะครับ เมื่อตกลงมาถึงตีนเขาก็ถึง การกิริยาแตกดับนะครับ ผู้คนเหล่านั้นก็ได้อาศัยเนื้อของโพธิสัตว์พญาเต่าเรือนเนี่ยเป็น บริโภคเป็นอาหารนะครับ เราเอากระดองทำเป็นพาหนะ กลับสู่บ้านเมืองอย่างปลอดภัยนะครับ คือตัวใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จนมาเจอมนุษย์เนี่ย ที่แบบหิวโหยนะฮะ ก็เป็นความเชื่อของ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะสร้างประมาณ ยุค2460นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเป็นยุคปลาย เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวผม ขอ ส่องนิดนึงนะ ดูจากเกล็ดกระดี่แล้วก็คือเป็นยุค ต้นๆเนี่ยแหละฮะ ก็เขาก็จะตอบ เป็นเหมือนกับเนี่ย เป็นเศียรพระนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ออกเป็นตัวอย่างเงี้ยนะฮะ แล้ว ตัวเนี้ยตอนที่ผมได้มาผมก็ได้มาพร้อมจอบใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเทียบเหรียญจอบใหญ่ ก็ได้มาร้านเดียวกันนะครับก็เป็นร้าน เจฟที่ปัดวิกรนะครับ แผงประจำนะครับ เป็นสายหลวงพ่อเงินนะครับ ตัวเนี้ย แต่ของจริงเนี่ยก็คือเป็นทองคำแบบ สวยผมก็ปิดแฟลช เนี่ย คือพอเปิดแฟลชเนี่ยนะฮะมันก็จะมี พวกทองแดงเนี่ยมันจะทำงานเนี่ยแสงมันก็ได้แดงๆ โอเคครับเรามาศึกษากันก่อน คือจากเนื้อนี่ก็คืออยู่ในยุค ช่วงกลางๆนะฮะระหว่าง 2450 ถึง 2460 เนี่ยนะ ก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันสมบูรณ์เขาก็เหมือนกับว่าเป็นตอก เป็นเศียรพระนะฮะตัวตอกแบบเดียวกันเลย เป็นเรื่องราวแบบว่าเนี่ยของเต่านะครับที่เนี่ย ก้าวหน้าก้าวหลังเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปทำ เหมือนกับอัฐวิบากกรรมในการฆ่าตัวเองนะแต่ว่าเพื่อเนี่ย ให้มนุษย์ผู้ที่หิวโหยที่ฆ่าฟันกันเองนะได้กินได้หยุดฆ่า ใช้กระดองของเนี่ยสร้างเป็นเรือเป็นอะไรกลับบ้านกลับเมืองตัวเองได้นะ ก็เป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าตาม ตำนานนะครับ เหมือนคนที่มันจะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยมันต้องไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ยต้องเป็นแบบ อะไรที่เหนือกว่าเพราะมนุษย์เนี่ยมัน แค่ชีวิตตัวเองเนี่ยนะฮะ แค่ความหิวเนี่ยฆ่าตั้งหลายชีวิตเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ มนุษย์เราเนี่ยแม่งเลวกว่าพวกสัตว์อีกอะไรประมาณนี้นะครับชั่วร้ายกว่าพวกสัตว์ซะอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรู รูอะไรนะครับ มีเต่าเลยนะครับ คือติดชัดทุกเม็ดนะครับแล้วเนี่ย ก้าวหน้าก้าวหลังนะครับเนี่ย ที่เขาหากันอยู่เนี่ย ที่บอกว่าที่เนี่ยอย่างเงี้ยแพงอะเนี่ย แต่มันอยู่ที่ผมเนี่ย10ประมาณหลัก10 ล้านนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตอกเอาครับ เป็นเหมือนกับ เกล็ดกระดองเต่าเลยนะฮะสวยเลยนะฮะ นี่คือของแท้นะ ถ้าไม่แท้ผมก็คงไม่ซื้อมานะแล้วก็เนี่ยมันอยู่ในร้าน ที่เขาเล่นสายนี้โดยตรงนะครับ ก็ประมาณช่วงยุคกลางๆนะครับ ที่เขาสร้าง พญาเต่าเรือน ก็คือได้ ของ rare item นะฮะแล้วตอนที่มันร่วงเนี่ยนะฮะร่วงที่ถนนนวมินทร์เนี่ยนะฮะ เงียบกันหมดเลยฮะเสียงมันก้องกังวานมากเงียบกันหมดเลย ทั้งเสียงรถแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมใจผมเนี่ยตกไปอยู่ที่ตะตุ่มเลยนะ เพราะว่าโอ้โห มันร่วงดังแต่มันร่วงแค่แก๊กเดียวนะครับหยุดเลยนะครับ แล้วแบบ ได้ยินเหมือนได้ยินกันหมดนะฮะเนี่ยตรงข้ามซอยธนาสินเพราะผมก็ไปแวะสโมกวีดที่ร้าน น้องนะครับที่เส้นนวมินทร์ สโมกวีดก่อนเดี๋ยวเจอคลิปหน้า <coughs> คลิปหน้านำเสนอเรื่องอะไรอีกดี ตอนนี้ผมก็อาจจะหยุดสะสมพระเครื่องไปสักพักนะครับ ก็ จะนำเสนอเรื่องอะไรต่อดีอ่ะ อ๋อยังมีนางพญานี่หว่านางพญา นางพญา นางพญากลุ่มวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับยังไม่ได้ออกมา ก็เนี่ยน่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่จะทำตอนนี้เพราะว่าผมก็คงจะเก็บเงินเอาไว้ดีกว่าเพราะว่า ซื้อมาอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครซื้อต่อเลยเนี่ย ก็จะเป็นนางพญาตัวนี้ ออกมาจากเนี่ยเลยกล่องสะสม 2,000 ล้านเนี่ยนะฮะชุด ขุนแผนเคลือบกระเบื้องเนี่ยนะ ก็คือในตำนานเนี่ย อาจจะเป็นใบลานทองคำหรืออะไรเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยได้สร้าง ขุนแผนเคลือบเอาไว้นะฮะแล้วก็มีนางพญาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ชุด 2,000 ล้านนะ ก็คือไม่ต้องไปหาเก็บที่ไหนนะแต่ก่อนก็คืออยู่ในกุเดียวกันนะฮะ กุวัดใหญ่ชัยมงคลหรือว่าวัดปากแก้วนะที่พระนเรศวรเนี่ยได้รับสั่งให้ สมเด็จนพรัตน์นะครับซึ่งเป็นพระอาจารย์นะครับสร้างขุนแผนเคลือบอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการประชุม อะไรกันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันอีกทีนึงนะครับเนี่ย ในคลิปหน้าแล้วกันนะอาจจะเป็นคลิปส่งท้าย แต่ว่ามันก็ยังมีวัดพับอะไรอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวางนี่ก็บ๊ายบาย ในคืนนี้แหละฮะ